กองทัพสื่อมวลชนยังคงเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวที่พรรคภูมิใจไทยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้แถลงข่าวกันดึกทีเดียว
ประมาณสี่ทุ่ม
อืมนี่นะฮะแสดงถึงความเรียกว่ามั่นอกมั่นใจนะว่าจะสามารถผลักดันจนเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลได้ขณะเดียวกันพรรคภูมิใจไทยก็ยังออกแถลงการด้วยยอมรับเงื่อนไข
ของประชาชน
ของพรรคประชาชนแต่ทีนี้เป็นการตกลงกันชัดเจนระหว่างสองพรรคระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนหรือยังวันนี้ก็เลยต้องจับตาดูสองพรรคนี้นี่แหละครับทางภาคฝั่งของพรรคภูมิใจไทยวันนี้มีรายงานข่าวครับว่าทางด้านคุณอนุทินอาจจะมีการคุยกับทางด้านพรรคประชาชนอีกรอบเพื่อตกลงกันเป็นลายลักษณ์อักษรคืออยากจะให้แบบเหมือนออกมาร่วมกันเลยไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าระหว่างพรรคประชาชนกับภูมิใจไทยว่าจะยอมรับเรื่องของข้อเรียกร้องของพรรคประชาชนแล้ว ในแง่ของการพูดคุยก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนพรรคประชาชนมองว่าเหมือนกับเป็นการพูดคุยกันเชิงหลักการนะครับแล้วพรรคภูมิใจไทยก็รับในเงื่อนไขนี้แต่ทีนี้ก็มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าที่บอกว่าจะต้องยุบสภาภายในสี่เดือนเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยถ้าเกิดยอมรับไปก่อนตอนนี้และผ่านไปแล้วสี่เดือนมันจะมีเหตุผลอะไรไหมที่อาจจะไม่ยุบสภาในตอนนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปถามพรรคประชาชนด้วยว่ามั่นใจในพรรคภูมิใจไทยแค่ไหน
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะยอมดีลหรือว่าตกลงที่จะโหวตสนับสนุนให้นะฮะ